สวัสดีครับ สังคมไทยมีความต้องการด้านบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขอยู่มากนะครับ ซึ่งในการสนองความต้องการนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีพวกเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ เรื่องน้ำยานะครับยาวัคซีนและเรื่องต่างๆอยู่มากนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ย หลายอย่างเราจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศครับ แต่ในขณะเดียวกันเรามีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และก็ผู้ประกอบการที่มีความสามารถครับในการที่จะผลิตเครื่องมือเครื่องไม้น้ำยาต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับที่จะสนองความต้องการทางการแพทย์ได้ ซึ่งการสนองความต้องการนี้เนี่ยก็ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี้ก็จะสามารถร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุขครับภายใต้ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะครับในการที่จะนำเอาเรื่องต่างๆที่เป็นของไทย นวัตกรรมของไทยเนี่ยครับมารับใช้เพื่อสนองความต้องการทางด้านสุขภาพของคนไทยต่อไปครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมพัชชินการกุลนะครับวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่สถาบันทันตกรรมกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเพื่อจะมาต่อยอดจากสิ่งที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีศาสตราจารย์ดร.ยงยุทธ ยุทธวงศ์ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่เรื่องของการบูรณาการนวัตกรรมการคิดค้นด้านเทคโนโลยีของคนไทยกับบริการด้านต่างๆในสังคมและวันนี้มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆเป็นความร่วมมือกันของ2กระทรวงสำคัญครับก็คือกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านนะครับเราอยู่กับดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์และศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวินสวัสดีท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามเริ่มต้นจากทางอาจารย์พิเชษฐ์ก่อนละกันในส่วนของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับมีการดำเนินการตามนโยบายที่ท่านรองยงยุทธได้พูดไว้เมื่อสักครู่เรื่องของการต่อยอดนวัตกรรมคนไทยยังไงบ้างครับ
ครับอย่างที่ท่านรองนายกได้เกริ่นนำแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญและการพัฒนาประเทศใน การใช้โดยการใช้นวัตกรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยแต่นวัตกรรมเนี่ยมันต้องช่วยกันในหลายภาคส่วนนะฮะกระทรวงต่างๆนี่ก็ต้องร่วมมือกันนะฮะกระทรวงภาครัฐกับภาคเอกชนก็ร่วมมือกันวันนี้รัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มี
ครับ
ดำริที่ชัดเจนนะครับว่าให้เราเปิดตลาดภาครัฐเพื่อที่จะส่งเสริมนวัตกรรมไทยนะฮะที่เรียกว่าบัญชีนวัตกรรมนะครับบัญชีนี้ก็คือการรวบรวม
ครับ
ความต้องการของการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐนะฮะทุกๆกระทรวงนะครับ
ครับ
แล้วดูว่าเอกชนไทยหรือนักวิจัยไทยสามารถที่จะพัฒนาหรือผลิตสินค้าเหล่านั้นมาป้อนตลาดภาครัฐหรือมาขายตลาดภาครัฐได้หรือไม่ตอนนี้ก็เป็นบัญชีที่อยู่ในสภาพที่สามารถใช้การได้นะท่านที่สนใจก็
ครับ
คุณพัฒน์สนใจก็เข้ามาเสนอได้นะครับใน www.innovation.go.th
ครับ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเรียนถามทางอาจารย์รัชตะบ้างครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยซึ่งโอ้โหใช้นวัตกรรมมากมายอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วแล้วจะต่อยอดสอดรับกับนโยบายหลักของรัฐบาลได้ยังไงบ้างครับ
ในทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรานำเข้า เวชภัณฑ์ทางการแพทย์
ฮะ
วัสดุทางการแพทย์ครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวนมหาศาล
เยอะมาก
เป็นหลายหมื่นล้านบาทต่อปีทุกปีนะครับ
ครับ
เวชภัณฑ์การแพทย์เหล่านี้ บางอย่างเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้กับสรีระของคนไทยได้อย่างพอเหมาะนะครับ
ฝรั่งออกแบบเขาไม่รู้จักคนไทยดีพอนะ
อันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือเราสูญเสียนะครับ
<laughs> ครับ
เงินตราของชาติออกไปนอกประเทศเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นผมจึงดีใจมากครับที่ทาง รัฐบาลทางกระทรวงวิทย์ จะได้ ให้ความสนับสนุน ในการที่จะให้คนไทยเราเนี่ยนะครับสร้างนวัตกรรมโดยเฉพาะยิ่งทางด้านการแพทย์เนี่ยขึ้นมาใช้ภายในประเทศเราเองซึ่งในขณะนี้ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะว่ามีนักวิชาการ
ครับ
ในมหาลัยนักวิชาการในกระทรวงทบวงกรมต่างๆหลายภาคส่วนเนี่ยนะครับมีความสามารถที่จะผลิตนวัตกรรมที่ เหมาะสมกับคนไทยนะครับ
ครับ
ตลอดจนร่วมมือกับภาคเอกชน ด้วยนะฮะซึ่งก็จะทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาอย่างมาก
ครับ
ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นที่เรายืนอยู่นี่ที่สถาบันทันตกรรมนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เชิญครับ กำลังทำฟันกันอยู่เลยนะฮะ
เราได้มีการผลิตนะฮะ รถเข็นทำฟันสำหรับผู้พิการนะครับและผู้สูงอายุ
อืม ครับ
ซึ่ง จะอำนวยความสะดวกนะครับให้แก่ทันตแพทย์เป็นอย่างมากในการที่ไม่ต้องขนย้าย ผู้ป่วยขึ้นไปที่เตียงทำฟัน ครั้งหนึ่ง
คือนั่งอยู่ในเก้าอี้ตัวนั้นได้เลย
นะครับแล้วก็เหมาะกับสรีระคนไทย
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตขอบคุณท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านขอบคุณอาจารย์ทั้งสองนะครับแล้วเดี๋ยวขอไปดูตัวอย่างเก้าอี้ตัวนี้ที่บอกว่าทำให้งานทันตกรรมของกระทรวงสาธารณสุขในช่วงนี้ดีขึ้นมากๆเลยขอบคุณท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
งั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้เชิญครับ และเราอยู่กับพระเอกของเราวันนี้แล้วนะครับทุกท่านเก้าอี้ทำฟันสำหรับผู้ใช้รถเข็นเดี๋ยวจะมาคุยกับทางคุณหมอชวีวันแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงจะเป็นต้องมีเก้าอี้ทำฟันแบบนี้ฮะ
ก็โดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราบริการผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ที่นั่งรถเข็นเนี่ย
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุและก็ผู้พิการเนี่ยนะคะ จะมีปัญหาในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นกับเก้าอี้ทำฟัน
อ๋อ
มันเกิดความเสี่ยง สมมติว่าเราปกติแล้วจะมีทันตแพทย์กับผู้ช่วย
ครับ
ซึ่งก็จะมีความยากลำบากในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะใช่ค่ะ
ต้องยกเขาขึ้นเอาลงอะไรอย่างนี้
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสะดวกแล้วก็ลดความเสี่ยงอันเกิดจากอุบัติเหตุด้วยค่ะ
อันนี้สะดวกยังไงไหนพี่ลองเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้ดูหน่อยได้ไหมครับ อันนี้คือเวลาประจำตำแหน่งเรียบร้อยเป็นอย่างนี้แต่อันนี้คือเลื่อนออกมานะฮะอ๋อนี่คือตัวฐานของเขา
ใช่ค่ะ อันนี้คือ
แล้วพี่ก็เลื่อนตัวเข้ามาอย่างนี้
ค่ะ
เดี๋ยวช่วยนะครับปึ๊บประจำตำแหน่งปั๊บโอเค ล็อกล้อ แล้วทีนี้ทำงานยังไงต่อฮะ
ก็เขาสามารถที่จะปรับเพื่อสะดวกสำหรับทันตแพทย์ทำฟันได้นะคะ
ใช่เพราะต้องเอนนอน
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ อ๋อ โอเค ครับแล้วก็สามารถเอนลงไปได้เลย
ค่ะ
นะครับคือพูดง่ายๆผู้ป่วยเนี่ยอยู่ที่รถเข็นเหมือนเดิมไม่ต้องขยับไม่ต้องย้ายอะไรทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้องขยับเลยค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยการเคลื่อนย้ายเนี่ยอาจจะทำให้เสียเวลาด้วยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยค่ะ
แล้วเวลาบ้วนน้ำอย่างเงี้ยเหรอครับ
เวลาบ้วนน้ำนี่เก้าอี้เนี่ยก็จะออกแบบมาเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยสะดวกมากขึ้นโดย เลือดอ่านบ้วงปากเนี่ยก็จะย้ายมาได้นะคะลักษณะอย่างนี้
อ๋อปกติเราต้องเอี้ยวตัวไปไกลๆเลยอันนี้ไม่ต้องเลยนะฮะ
ค่ะ ในการออกแบบตัวนี้เนี่ยเราออกแบบให้เหมาะกับคนไทยนะคะ
ครับ
โดยใช้มาตรฐานเก้าอี้รถเข็นคนไทยนะคะแล้วก็ทันตแพทย์สามารถนั่งทำงานได้นะคะอันนี้ก็เป็นความสะดวกของทันตแพทย์ด้วยเพราะเวลาที่ทำฟันใช้เวลานานเนี่ยคงไม่สะดวกถ้าจะต้องยืนนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
ก็จะต้องนั่งด้วยเพราะฉะนั้นเก้าอี้ตัวนี้ก็จะเป็นเหมาะสำหรับคือขณะนี้ผู้สูงอายุเราก็เพิ่มขึ้น
ครับ
ค่ะ
เป็นไซส์ข้าวสวยข้าวเหนียวไม่ใช่ไซส์ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงครับใช้บริการแล้วชอบไหมครับพี่
ดีครับผมสะดวกสบายขึ้นเยอะ
สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับไม่ใช่เพียงแค่เก้าอี้สำหรับทำฟันของผู้ที่ใช้รถเข็นเท่านั้นที่เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในวงการแพทย์ยังมีงานน่าสนใจที่อยากทุกท่านได้ไปชมพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อเชิญเลยครับ
เก้าอี้ทำฟันพลังงานลมนิวเมติกที่มีรูปลักษณ์การออกแบบให้สอดรับกับการทำงานของทันตแพทย์ ทั้งมุมนั่งทำงานตรงจุดวางเครื่องมือทำฟัน จุดให้ผู้ป่วยบ้วนน้ำหรือแม้แต่เบาะของเตียงเก้าอี้ ที่ออกแบบพิเศษทำให้ผู้ป่วยไม่รู้สึกเมื่อยต้นคอและหลัง หากพิจารณาดูเพียงรูปลักษณ์ภายนอก อาจมีจุดแตกต่างจากเก้าอี้ทำฟันชนิดอื่นๆไม่มาก แต่เมื่อเทียบกันที่ระบบการทำงานต้องบอกว่าเก้าอี้ฝีมือนักคิดค้นคนไทยชิ้นนี้ไม่ธรรมดา เพราะตอบโจทย์แก้ปัญหาให้กับทันตแพทย์ได้ครบทั้งหมด แถมทำงานได้แม้ไฟจะดับ จนคว้ารางวัลระดับโลกเมื่อปี 2555 ที่จัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้ ในการประกวด Eco Dental Unit หรือยูนิตทำฟันที่ประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมมาได้อย่างภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยตัวเล็กๆ ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก
แล้วถ้าเกิดปัญหาเรื่องไฟดับนี่แหละครับเป็นนวัตกรรมคือ มันก็ยังทำงานอยู่ ระบบดูดเลือดคุณหมอที่กำลังดูดเลือดดูดน้ำลาย suction อยู่ มันก็ยังทำงานอยู่ มันทำงานได้ยังไง มันทำงานจากระบบลม pneumatic ที่ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านของไทยๆเนี่ยครับเขาเรียกว่ากาลักน้ำนะครับผมตราบใดที่ยังมีลมอยู่ในถังลมอยู่ระบบก็ยังทำงาน แล้วถามว่าประหยัดพลังงานได้มากถึง 10 เท่าเนี่ยวัดจากตรงไหนยังไงนะครับ เพราะว่าใช้พลังงานลมหมด ส่วนที่พลัง จากต่างประเทศที่ใช้ตัวมอเตอร์ suction ดูดเลือดเนี่ยใช้มอเตอร์ขนาดใหญ่ตัว 2 แรงม้า เจ้าพวกนั้นเนี่ยกินไฟประมาณสัก3ตัวนะครับ1ตัน 3 ตัว
นวัตกรรมทางการแพทย์ที่คิดค้นด้วยคนไทย พบความสำเร็จอยู่หลายชิ้น จนนำมาใช้ในโรงพยาบาลได้มากขึ้น ไม่ต้องพึ่งการนำเข้าเพียงอย่างเดียว ช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาได้ง่าย ด้วยค่าอุปกรณ์ที่ไม่แพง เพราะไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์นำเข้า แต่ได้ใช้นวัตกรรมจากภูมิปัญญาจากความภาคภูมิใจในฝีมือของนักคิดค้น นักประดิษฐ์ในสายทางการแพทย์ของไทย หากเร่งส่งเสริมให้ใช้ในโรงพยาบาลมากขึ้น จะช่วยประหยัดเงินนำเข้าสินค้ากลุ่มนี้ แต่ยังช่วยให้ค่ารักษาพยาบาลถูกลง เท่ากับว่าได้ขยายความช่วยเหลือไปยังกลุ่มผู้ป่วยที่รอการรักษาโรคภัยไข้เจ็บอีกมาก ให้เข้าถึงได้อย่างทั่วถึง
และทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่กับคุณประพันธ์ซึ่งเป็นผู้บริหารของบริษัทไทย Dental International นะครับสวัสดีคุณประพันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ทางไทย Dental เนี่ยถือว่าเป็นเอกชนที่ร่วมกันคิดค้นนวัตกรรมทั้งเก้าอี้ทำฟันสำหรับผู้ใช้รถเข็น
ครับ ครับ
แล้วก็เก้าอี้ทำฟันสำหรับพลังงานลมเมื่อสักครู่
ใช่ครับ
นะฮะร่วมกับภาครัฐ
ใช่ครับ
ครับเป็นยังไงมายังไงครับเรื่องนี้ครับ
โดยทางภาครัฐสวทชเนี่ยได้จัดส่งผู้เชี่ยวชาญก็คือทางด้านอาจารย์หมอครับมาช่วยกันวิจัยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงให้มันหมดไปเราก็เลยผลิตเก้าอี้ทำฟันพลังงานลมขึ้นมานะครับเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าแล้วเหมาะสมใช้กับเมืองไทยแล้วต่อยอดด้วยการที่ว่าเพิ่มโอกาสให้คนพิการ
ครับ
นะครับว่า เมื่ออดีตต้องอุ้มต้องเคลื่อนย้ายเนี่ยก็จะได้สะดวกมากขึ้นรวมไปถึงการหาแหล่งเงินทุนให้ภาคเอกชนด้วยสุดท้ายพองานวิจัยออกมาแล้วเนี่ยก็ออกพาออกสู่เชิงตลาดเชิงพาณิชย์ เพื่อออกตลาดขายได้จริงๆนะครับ
คือภาครัฐเนี่ยเขา support เรามาตั้งแต่ต้นมาด้วยกันเดินมาด้วยกันเลยใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่ต้นครับตั้งแต่บ่มเพาะวิจัยตั้งแต่แรกเลยบางทีเราวิจัยคนเดียวเราเป็นวิศวกรเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ทางภาครัฐก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดทางด้านด็อกเตอร์ต่างๆที่มีความเชี่ยวชาญรวมถึงอาจารย์หมอต่างๆเข้ามาจูนกันมาแบ่งปันความรู้กัน
ครับ มาแบ่งปันความรู้กัน สุดท้ายพอออกมาเป็นผลงานขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนประชาสัมพันธ์
ครับ
ให้สังคมรับทราบในวงกว้างด้วย
แต่ก่อนออกเชิงพาณิชย์เนี่ยเราก็ได้ความร่วมมือจากคณะหรือโรงพยาบาลนะครับว่าช่วยเอาไปทดลองใช้ก่อน
ครับ ครับ
ว่ามีปัญหาอะไรไหมถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาเพิ่มก่อนที่จะออกตลาดจริงๆ
ครับ ครับแหมขอบคุณมากฮะทีนี้รบกวนคุณหมอชวีวรรณครับฝากอะไรหน่อยไหมครับสำหรับในฐานะที่เป็นผู้ใช้ผลงานด้านการวิจัยเกี่ยวข้องโดยตรงกับด้านการแพทย์แบบนี้ครับ
ครับ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยทันตแพทย์เราก็จะทำหน้าที่เฉพาะรักษาผู้ป่วย
ครับ
นะคะแต่ด้วยพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พูดถึงว่าอยากให้ทันตแพทย์ไม่ใช่รักษาอย่างเดียวแต่จะต้องเป็นนักวิจัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นงานวิจัยเนี่ยก็จะทำให้ประเทศสามารถพัฒนาสู่ความยั่งยืนได้ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากครับ สุขภาพฟันแข็งแรงนะฮะทุกท่านครับเดี๋ยวเรากลับไปฟังท่านรองยงยุทธกล่าวสรุปอะไรกันทิ้งท้ายสักหน่อยแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงท้ายเชิญเลยครับ
ท่านคงได้เห็นแล้วนะครับ ว่าการพบกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งจะต้องตอบสนองความต้องการของประชาชนด้านสุขภาพ กับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งจะต้องช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการที่จะผลิตนวัตกรรมต่างๆ ที่จะมาสนองความต้องการด้านสุขภาพเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดผลดีกับทุกๆฝ่ายครับในสังคม สำหรับท่านที่สนใจเรื่องนี้มากขึ้น ท่านอาจจะมาชมงานตลาดนัดนวัตกรรมการแพทย์ไทยนะครับ ที่จะจัดขึ้นเพื่อให้ทั้งผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปได้มาเห็นในเรื่องของนวัตกรรมการแพทย์ของไทยนะครับ จัดขึ้นในวันที่ 18-20 สิงหาคมที่ Impact เมืองทองธานีครับ
และเรื่องราวทั้งหมดที่คุยกันวันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจในฝีมือนวัตกรรมของคนไทยที่ช่วยยกระดับบริการด้านสาธารณสุขให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และอย่างที่ท่านรองยงยุทธได้กล่าวไป คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถจะไปร่วมกันค้นหาแรงบันดาลใจเหล่านี้ได้ในงานตลาดนัดนวัตกรรมการแพทย์ไทย 18-20 สิงหาคมนี้ที่เมืองทองธานีนะครับส่วนสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาคุยกันในรายการเดินหน้าประเทศไทยในหัวข้อเรื่องการบริหารจัดการน้ำซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะสภาพอากาศของบ้านเราในขณะนี้ด้วยและจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมพัช จึงการกุลและทีมงานเดินหน้าประเทศไทยสวัสดีครับ